เดินมาแล้วนะ ใครเกียจเดิน เดินดู
สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ หน้างานครับมื้อนี้ มาดูหน้างานกัน ตัวอะไร เขียด บรรยากาศหน้างานครับผม คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของงานครับ เป็นคืนสุดท้ายของงานแล้วครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะครับผม โอ้โห ความหวาดเสียว
ดีพ่อหลอด
สวัสดีครับผม
เอามายัง
<laughs> เฮ้ย ยัง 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 สักพักหนึ่งก็คงมาแล้วมั้ง ครับ ข้างหลังเลย ข้างหลังเวทีเลยแหละ ครับผม หลังเวทีเลย ไปไหนมาลูก สวัสดีครับ โอ้โห พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ อันนี้เป็นชิงช้าใหญ่ครับผม สิ่งของสิหลายอยู่ครับ แต่ว่าของเล่นเยอะ ส่วนมากจะเป็นเครื่องเล่น บรรยากาศ ป๊าด อะไรนี่ อันนี้สาวน้อยตกน้ำ บรรยากาศดีครับ ดูเสื้อผ้า โอ้ โอ้ ยาวเลยครับ ตลาด คงเดินไม่ไหวอะ ครับผม โอ้ บรรยากาศ หมูอาบน้ำ พาพี่น้องชมบรรยากาศหน้างานครับผม สตรอเบอรี่ โอ้ ก็ใส่เคิงเคิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ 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 ซื้อครบ 200 บาท สวัสดีครับผม
น้องมาขายของ
นะครับ อีน้องมาขายของ
น้องมาขายของ
เอาเหรอ โอ้
เบิ่งหน้าคือโซเฟียบ่
เออ เขาสิว่าหาอยู่
หน้าคือโซเฟีย ส่งไปให้แม่พวงเบิ่งแล้วว่าหน้าคือโซเฟียเลย ตอนโซเฟียมันเฮ็ดปาก
ให้โซเฟียมาเห็น
ส่งไปให้เบิ่งอยู่ นี่ได้หน่อย เออ โซเฟียมาขายของเดียว โซเฟียก็โซเฟีย น่ารักนะเนี่ย
ครับผม บ่ บักหล่าสิเลี้ยงบ่ลูก โอ้ จักสิกินหยังดอก โอ้ย กูย้านตก โอ้ ไปไหนครับ ไปมาแล้วครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้างานครับผม ฝากพี่น้องนำเด้อครับผม วันที่ 8 9 10 ครับผม มีไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ ราคาวันหนึ่งก็ 109 บาทครับผม มาม่วนนำกันครับผม ครับ 3 วันก็ 299 ถูกๆ ครับ เหมานี่ก็ 299 ครับ วันละ 109 บาทครับ ลดพิเศษ 3 วันเหมาๆ ครับ พาพี่น้องม่วนซื่นกันครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกันเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณมากครับผม